ผลมันก็ออกมาแบบความไม่สบายไม่สงบ แต่เราต้องการความสบายความสงบเราก็ทำอย่างสบายและสงบ <coughs> ผลก็ออกมาเป็นความสบายสงบ อันนี้คือหลักง่ายๆแต่ว่าเรามักจะลืม เพราะว่าเรา คิดว่าปฏิบัติธรรมไม่ให้สบายถ้าสบายมันจะเกิดกิเลส ต้องทรมานตัวเองให้มันไม่สบายอันนี้เป็นความเข้าใจผิด แต่ว่าพระพุทธเจ้าท่านให้ละส่วนเกินเท่านั้นเองนะ ความสบายก็ให้พอดีความไม่สบายก็ให้พอดี แต่ถ้าความสบาย ที่ไม่สบายที่ไม่พอดีเนี่ยท่านบอกให้ละ ก็เรียกว่าสุดโต่งส่วนเกิน แต่ในส่วนสบายและความไม่สบายที่พอดีนั้นท่านให้ทำ เพราะมันจะ เป็นทางสายกลาง ละในส่วนที่เกินสบายเกินก็ให้ละ ไม่สบายเกินก็ให้ละ แต่ให้ปฏิบัติสบายพอดีและไม่สบายแต่พอดี พอทนได้มีหลักง่ายๆ เรียกว่าทางสายกลาง บางคนที่ติดนิสัยสุดโต่ง สบายก็ไม่ให้เอาไม่สบายก็ไม่เอาเราจะเอาอะไรอ่ะ อันนี้ก็เลยปฏิเสธทั้งสองข้าง ท่านให้เอาทั้งสบายและไม่สบายแต่ให้มันพอดี เรียกว่าทางสายกลางให้เอาตรงนั้นพระพุทธเจ้าบอกว่าบรรพชิตไม่ พึงเสพ ที่สุดโต่งสองทาง คือกามสุขัลลิกานุโยคสบายเกินไป อัตตกิลมัฏฐานุโยค ลำบากเกินไปแต่ให้ละเสีย แต่ให้ นำทั้งสองส่วนทั้งสบายและไม่สบาย มาผสมกันในอัตราส่วนที่พอดีเรียกว่าทางสายกลาง เค็มเกินไปท่านก็ให้ละจืดเกินไปก็ให้ละท่านเอาเค็มกับจืดมา บวกกันมันก็จะเป็นรสกลมกล่อมแต่พอดี เผ็ดเกินไปก็ให้ละไม่เผ็ดเลยก็ให้ละ เอาทั้ง เผ็ดและไม่เผ็ดมาผสมผสานกันก็จะได้รสอาหารอร่อยพอดีแม้แต่อาหารที่อร่อยคือแม่ครัวที่รู้จักความพอดี อาหารที่อร่อย ถ้าแม่ครัวไม่รู้จักความพอดีอาหารก็ไม่อร่อย เป็น common sense ที่เราประสบทุกวันแต่เรายังไม่เห็นความพอดีกับไม่พอดีในตัวเราเองเราก็จะไม่เห็นธรรมชาติใกล้ๆตัวเรา แม่ครัวที่ปรุงอาหารอร่อยที่สุดหมายความว่า คนนั้นทำจนชำนาญอยู่กับความพอดีจนชำนาญ คนนั้นจะกะอะไรได้ไว แต่เดี๋ยวนี้เขาก็เลยเอามาทำเป็นเมนูมาชั่งเอา เท่านั้นอ่อนเท่านี้ แกง มันไม่ทันการ ช้า แต่พวกแม่ครัวที่เขาชำนาญหยิบนั่นนี่หยิบนี่หน่อยเขาก็ออกมาเป็นอาหารที่อร่อยนี่ก็เรียกความชำนาญ แต่วิทยาศาสตร์ต้องมาวัดเอาว่าต้องเท่านั้นเท่านี้พอจำนวนเพิ่มขึ้นหน่อยก็ ตัวเลขก็เปลี่ยนนะจำนวนลดลงหน่อยตัวเลขก็เปลี่ยนมันเลยช้าไง แต่คนที่มีทักษะไม่ว่าเพิ่มว่าลดก็จะพอดีลดก็ใส่พอดี มากก็ใส่พอดีเรียกว่าทักษะตัวนี้เรียกว่าเป็นญาณปัญญาของแม่ครัว เพราะนั้นเองการปฏิบัติธรรมเหมือนกัน นะ มันก็ต้องให้ ศึกษาเรื่องความพอดีของตัวเองให้เป็นก่อนว่าตัวเองรักษาพอดีเป็นมันจะ สบาย ทั้งกายและใจแต่สบายแต่พอดี อย่างกายเนี่ยเราจะให้มันสบายที่สุดมันไม่ได้เพราะมันจะต้องเป็นทุกข์โดยธรรมชาติของมัน แต่จิตเนี่ยสามารถทำให้สบายที่สุดได้ เพราะมันไม่มี มันอยู่เหนือกฎของการ เปลี่ยนแปลงเหนือกฎของความทุกข์แต่ ใจก็ได้รับทุกข์เพราะอะไรเพราะจัดการกับร่างกายไม่สบาย เศษเหลือใจก็ได้รับความไม่สบายนั้นด้วย เพราะว่าชีวิตของคนที่ไม่ฝึกวิปัสสนาก็จะสุดโต่งทั้งสองขั้วตลอดเวลา ไม่ดีใจก็เสียใจแต่ถ้านำความดีใจเสียใจมาบวกกันมันก็จะเป็นความ พอดี นะเฉยๆซื่อๆคำว่าซื่อๆหมายความอยู่ระหว่างกลางความพอใจและไม่พอใจมันก็เป็นกลางๆอาจจะ กล่าวไม่ได้ว่ามันเป็นดีใจหรือเสียใจแต่มันเป็นกลางนั่นก็เรียกพอดี นั่นเองก็ เราเข้าใจหลักการนี้เราก็ไปหาความพอดีตัวเองให้ได้นั่งยังไงถึงจะพอดี เดินยังไงถึงจะพอดีคำว่าพอดีไม่ใช่ว่าเดิน1 ชั่วโมงนั่ง1 ชั่วโมงนอน1 ชั่วโมง ยืน1 ชั่วโมงไม่ใช่พอดีอย่างนั้น พอดีว่ารู้สึก พอทนได้ ถ้ามากกว่านี้จะไม่สบายแต่น้อยกว่านี้สบายเกินไป ก็ไม่ดีอีก สมมติเรานั่งอากาศ โดยเฉลี่ย30 องศาเนี่ยเราพอทนได้30 ถึง 35ทนยากหน่อย3 ถึง 5 40ก็ทนยากไปอีก20 ถึง 30พอทนได้สบาย เราก็ไม่ต้องจำเป็นเปิดแอร์เปิดพัดลมเพิ่มเข้าไปอีก ถ้าอากาศพอดีแล้วไปเปิดแอร์เปิดพัดลมเพิ่มมันสบายเกินไป มันสุดโต่งแล้ว ก็ พอสบายเกินไปจิตก็จะเกินจิตก็เพลินทีนี้พอเพลินก็ เดี๋ยวก็เวลามันตีกลับว่ามันเพลินมากมันสบายมากก็จะเป็นไม่สบายมากแล้วมันตีกลับ เพราะฉะนั้นในร่างกายนี้ขอให้คำนวณถึงความพอดีให้ได้ เพราะฉะนั้นคนที่สบายเกินไปก็จะเป็นคนอ่อนแอ คนที่ลำบากเกินไปก็จะเป็นคนแข็งกร้าวหยาบคาย แต่ถ้าหากว่าความเข้มแข็งกับความอ่อนแอมาบวกกัน มันก็จะเป็นความอ่อนพอดี เรียกว่าอ่อนโยนอ่อนน้อม เรานิยมความอ่อนโยนและอ่อนน้อมแต่ไม่นิยมความอ่อนแอ เรานิยมความเข้มแข็ง เราไม่นิยมความแข็งกระด้าง เพราะความเข้มแข็งเป็นความพอดีระหว่างอ่อนกับแข็ง และความอ่อนโยนและความอ่อนน้อมเป็นความพอดีระหว่างอ่อนกับแข็งกัน อันนี้คือหลักที่เป็นธรรมชาติมากๆแต่ว่าเราก็ใช้ไม่ค่อยถูกเพราะว่าเรายังไม่พบความพอดีในตัวเอง เพราะเรามักจะเกินอยู่เพราะนั้นทำอะไรมันก็จะเกินอยู่เสมอ ในการปฏิบัติวิปัสสนาก็คือเพื่อมาหาความพอดีในตัวเอง ให้พบหลายๆมิตินั่นเองความพอดีของรูปเป็นอย่างไร ความพอดีของกลิ่นขนาดไหนความพอดีของรสขนาดไหนความพอดีของสัมผัส ขนาดไหนความพอดีของอารมณ์ขนาดไหนที่จะพอดี นี่คือความยากของมัน ดังนั้นเราก็ จับความพอดีของกายให้ได้ทุกส่วนซะก่อน แล้วต่อไปก็ใจมันก็จะพอดีของมันเอง เพราะกายกับใจมันก็มาด้วยกัน ถ้าเราจะไปจัดจิตใจให้พอดี แต่ว่าปรับร่างกายยังไม่พอดีเนี่ย ใจเราก็ถูกทรมาน เพราะว่าส่วนหนึ่ง มันเกินและส่วนหนึ่งมันก็ต้อง ขาดนะไม่ปรับทั้งสองส่วนให้พอดี ถ้าหากว่าทฤษฎีทางการ บริหารการปกครองก็เรียกว่าลดช่องว่างไม่ให้มัน ให้ช่องว่างมันพอดี เกิดช่องว่างในสังคมหมายความว่าส่วนหนึ่งมันเกิน ส่วนหนึ่งมันขาดก็เกิดช่องว่างนี้เป็นต้น อันนั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นทฤษฎีสากลหมดที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้มาแต่ว่าเรานำไปใช้ไม่ครบถ้วน นำไปใช้ไม่ถูกเพราะเราขาดการเจริญวิปัสสนาเท่านั้นเอง นั่นเองวันนี้ลองหาความพอดีลองดูนะอย่าสบายเกินไป ถ้าหากว่าสบายเกินไปมันจะเพลินเพลินมากๆสบายมากๆได้อากาศเย็นสบายทุกวันอาหารอร่อยทุกวันอากาศดีทุกวัน ความสัมผัสดีทุกวันอารมณ์ดีทุกวันก็จะกลายเป็นคนอ่อนแอ เพราะอะไรเพราะในโลกความเป็นจริงมันไม่เป็นอย่างนั้น เพราะโลกความเป็นจริงมันร้อนบ้าง หนาวบ้าง เย็นบ้างนะมืดบ้างสว่างบ้าง ให้ร่างกายเขาสามารถรับได้ทั้งสองส่วนได้สบาย แต่เราจะได้ส่วนเดียวส่วนที่เราพอใจส่วนที่เราไม่ถูกใจไม่พอใจเราก็จะไม่เอานี่เลยความทุกข์มันเกิดตรงนั้นเองเพราะในส่วนหนักไปทางใดทางหนึ่งมันเกินพอเกินแล้วก็ทุกข์กับมัน เพราะฉะนั้นการหาทางออกจากทุกข์คือมาหาความพอดี ในตัวเองให้เจอทุกข์ก็หมด ที่พระพุทธเจ้าท่านพบทางสายกลาง เพราะฉะนั้นเองก็ในช่วงเช้าจากนี้ไป สำหรับผู้ที่เพิ่งมาใหม่ก็มาปฏิบัติที่นี่นะ5 วันหลัง สำหรับผู้ที่เข้ามาก่อนแล้วก็เข้าเก็บปฏิบัติตาม ที่เราตกลงกันตั้งแต่ 8:30 ถึง วันนี้มา 11 โมงเลยก็ได้มาแล้วก็ตักอาหารเลยไม่ต้องมานั่งรอที่นี่